ถือ โอกาสนะ วันนี้ได้ นะบิณฑบาต นะในหมู่บ้าน ชุมชน นะบ้าน สันติสุข นะบ้านนาสา ตำบล ฝายกวาง อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา นะก็ ยังไม่พ้นจากพื้นที่ของพะเยา นะออกจากพะเยาก็คงจะเป็น แพร่ นะ แพร่แล้วก็น่าน นะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็คงจะ ได้อยู่ด้วยกันนะ อีกนานนะครับอีกเป็นเดือน นะเป็นเดือนนะวันนี้ก็เพิ่งวันที่ 8ประมาณ สิ้นเดือนมีนา นะเลยก็ไม่มาก นะก็จะประมาณนี้นะแต่ก็น่าจะเลยสิ้นเดือน นะเพราะว่า เราไปกันไม่รีบนะก็ค่อยไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะเมื่อเช้าอากาศดีดีเมื่อเช้า ฝนตก ปรอยๆนะก็ได้ถือโอกาสไปภิกขาจารในหมู่บ้านพอดี ปกติเราก็จะ เก็บนะได้สัมภาระแล้วเราก็จะ มุ่งหน้าไปข้างหน้า นะไปฉันอยู่ข้างหน้า วันนี้เราก็วกกลับมานะฉันที่เดิมนะ ได้มากราบนะพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆเป็นหินขัดนะดูแล้วเป็นหินขัด หินขัดอย่าง สวย แต่ติดที่ว่าวัดสวยไม่มีพระอยู่ นะวัดสวยแต่ไม่มีพระอยู่ไม่มีพระอยู่จำพรรษา เมื่อวันผู้ใหญ่บ้านบอกว่า พระท่านไปธุระ อาจจะไป ประพฤติปฏิบัติธรรมก็เป็นได้นะแต่คงจะอยู่รูปเดียว นะวัดใหญ่กว้างแต่ไม่มีพระอยู่ นะจริงๆเราสร้างเสนาสนะนะมากเนี่ย สร้างเสนาสนะมากแต่ว่า เราไม่ได้สร้างคน ไม่ได้สร้างพระ สร้างพระไม่ได้ใช่พระทองเหลืองนะ ไม่ใช่พระปูนไม่ใช่พระทองเหลืองไม่ใช่ ไม่ใช่พระที่เราเอามาเสนอนะ บูชาเป็นราคา เอามาถวายแบบนั้นไม่ใช่ แต่พระตัวนี้คือการสร้างคนสร้างคนนะสร้างคนให้เป็นพระ สร้างพระให้อยู่วัดอยู่วา พระที่ปัดกวาดเช็ดถูดูแลทำความสะอาดวัดวาอารามอาวาส ที่เราอยู่ ตัวนี้สำคัญ สร้างคนให้เป็นพระนี่สำคัญแล้วก็สร้างยากด้วย ในส่วนมากก็ ไปเน้นกันแต่ที่วัตถุ นะไปเน้นกันแต่ที่วัตถุนะสิ่งของสิ่งปลูกสร้างเจดีย์ สถานอุโบสถ โอ้มีแต่สวยๆเดินผ่านมาอุโบสถ แต่พระที่จะอยู่นี่หาแทบไม่มี ไม่ค่อยมีพระอยู่ นะ ถ้าไม่มีพระอยู่สิ่งปลูกสร้างมันก็ไม่มีความหมาย นะเราปลูกสร้างไปมันก็ ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร มาก เพราะว่ามันเป็นที่รกที่ร้าง ไม่มีคนมาคอยดูแล สุดท้าย เสนาสนะสิ่งปลูกสร้างที่เราได้สร้างไว้ก็ นะ แตกหักพังลงไปนะก็เสื่อมไปตามกาลเวลา เพราะฉะนั้นถ้ามีคนอยู่ถ้าสร้างพระอยู่ ศึกษาในธรรมวินัยในความเข้าใจมีความรู้ในอรรถในธรรมพยัญชนะ หลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานี่ ตัวนี้จะเป็นประโยชน์ ดูแลเสนาสนะดูแลสิ่งปลูกสร้างในวัดวาอาวาสที่เราอยู่แล้วก็ได้ศึกษาหลักธรรมคำสั่งสอนนำความรู้ ความเข้าใจที่ได้ศึกษาเราเรียนมา มาประพฤติปฏิบัติมาอบรมมาบอกมาพร่ำมาสอนแนะนำออกตนญาติโยม นะเพื่อตอบแทน นะคุณข้าวน้ำที่ได้น้อมนำมาถวาย นะเป็นการตอบแทน นะ สิ่งที่ เอาไว้นั่นละเอาไว้นั่นละช่างเอามาไว้นั่นละ เดี๋ยวจะเล่าต่อให้ฟังให้จบนะ9 โมง ไม่เกิน10 นาทียังพอมีเวลา นะ เบื่ออาตมาหรือบ่โยม นะ เบื่อหรือบ่ นะเว้าเสมอเบื่อหรือบ่ ให้อาจารย์ใหญ่เว้าแล้วก็บ่เว้าเนาะ
นำมาฟังคักๆเลยนี่
ฮะ
นำมาฟังคัก
นำมาฟังเทศอาจารย์บ่
โอ้ยฉันบ่มาเด้
โอ้ นะตายละมดแดงกระไตละน้ำตาลขึ้นละได้บัดนี้นะ พอดีจะพูดเรื่องน้ำตาลพอดี <laughs> ให้พระอาจารย์ใหญ่พูดท่านก็ไม่พูดสักทีนะ บอกให้พูดเช้าพูดเย็นท่านก็ไม่ค่อยพูด นะท่านก็ไม่ค่อยพูด เราจะเล่าเรื่องโกศยะเศรษฐีให้ฟังให้มันจบนะเมื่อคืนนี้เมื่อเช้านี้แวะไปเรื่องใหม่ นะพูดไปพูดมาไปเข้าเรื่องพระใช่เลย นะเข้าเรื่องพระเรื่องศาสนา เรื่อง วิบากแห่งกรรม ความอาฆาตความพยาบาท เมื่อวานพูดค้างไว้เรื่องเศรษฐีชื่อโกศยะ เป็นบุคคลที่มีความร่ำรวยนะโยมมีทรัพย์ถึง80โกฏ80โกฏถ้าพูดถึงภาษาเราก็ เยอะนะก็ประมาณ800ล้านหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด นะ ก็เป็นคนที่ร่ำรวยนะมีทรัพย์มากร่ำรวยมาก นะเขาก็อาศัยอยู่ในแคว้นสักกะ นะแคว้นสักกะ แถว เมืองราชคฤห์เนี่ยเขตมคธนะแคว้นมคธนะอยู่แถวเมืองราชคฤห์ นะวันนั้นที่เราไปก็ถึงตอนที่เขาไป เข้าเฝ้าพระราชา นะไปเข้าเฝ้าพระราชาแล้วก็กลับมา ไปเห็นเด็กคนยากจนนี่แหละนั่งกินขนม นะถ้าภาษาอินเดียเขาเรียกว่าขนมกุมมาศนะขนมกุมมาศถ้าจะเรียกเข้าใจง่ายๆก็เรียกว่าขนมเบื้อง นะขนมเบื้องหรือว่าขนมกุมมาศนะก็เป็นชื่อเดียวกันนี่แหละ อาตมาเคยไปลองฉันดูอยู่ไซมาเห็นลองกินมันก็นั้นเป็นอย่างไรขนมเบื้องมัน นะพระเขาเล่าให้ฟังไกด์ที่เขานำเที่ยวตอนที่ อาตมาไปประเทศอินเดียนะเขาเล่าให้ฟัง เขาบอกว่าเนี่ยเป็นตัวเนี้ยขนมตรงเนี้ยขึ้นชื่อของเมืองราชคฤห์ ไหนพระอาจารย์ไหนผมลองดูหน่อยนะ ก็ลองฉันก็อร่อยอยู่นะ ก็อร่อยอยู่นะ ทีนี้เศรษฐีกลับมานี่ก็มาเห็นเด็กเขานั่งกินขนมก็เลย คิดอยากกินขึ้นมา พอคิดอยากกินแล้วก็ ไม่กล้าพูดที่จะเล่าให้ใครฟังเพราะว่ากลัวเสียทรัพย์ นะกลัวเสียทรัพย์กลัว สิ้นเปลืองนะกลัวหมดนะเงินทองที่มีก็กลัวใช้จ่ายไป นะก็เดินไปกลับไปถึงจนถึงบ้านนะไปถึงที่อยู่อาศัย เอาไปมาก็นอนคิดนะนอนโทรม นะร่างกายซูบผอมจนเอ็นขึ้นนะภรรยาก็เห็นความต่างนะเห็นความแตกต่างผัวเมียภรรยาอยู่ด้วยกันพี่นี่เป็นอะไรนะ ก็เลยลองไปสอบถามดู นะลองไปสอบถามดูว่าเป็นอะไรทำไมถึงซูบผอมเอ็นจนขึ้นเนี่ย มีอะไรหรือเปล่าไปโดนพระราชาตำหนิติเตือนอะไรไหมหรือว่าพระราชาสั่งบังคับอะไร ทำให้ไม่สบายใจนะเพราะว่าไปเข้าพระราชามา ทีนี้ถามไปก็ไม่ยอมบอกนั่งนอนเงียบนะ เอาไปมาภรรยาก็ถามอีกหรือว่า อยากได้อะไรไหมอะไรขัดใจไหมหรือว่าอยากกินอะไรนะทำไมไม่บอก พอลบเล้าแล้วลบเล้าอีกก็เลยพูดให้ฟังว่าอยากกินขนมเบื้อง เห็นแล้วเกิดมีความอยากกิน พออยากกินแล้วภรรยาบอกว่าจะไปยากอะไรก็แค่ขนมเบื้อง ทรัพย์สินที่พี่มีอยู่มันไม่ใช่น้อยๆ80โกฏตั้ง800ล้าน นะ เธอถือยังไงแล้วก็จะทำขนมเบื้องให้กินแล้วก็ถือโอกาสเลี้ยงคนในนิคมเลย คนในนิคมถ้าเปรียบถ้าอาตมาเปรียบก็เหมือนกับคนในชุมชนเรานี่แหละ นะไม่รู้เข้าใจผิดหรือถูกนะแต่ก็เหมือนกับคนในชุมชนในหมู่บ้านเรานี่แหละ ในหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านอย่างเมื่อเช้าไปบิณฑบาตบ้านนาสาบ้านสันติสุข ก็เลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านไปเลยเขาก็บอกว่าเลี้ยงคนทั้งนิคมนี่ไปเลย นะเศรษฐีโกศยะก็บอกว่าประโยชน์อะไรต้องไปเลี้ยงคนเหล่านั้นด้วย นะประโยชน์อะไรต้องไปเลี้ยงคนเหล่านั้นด้วย นะพอพูดอย่างนั้นแล้วก็ภรรยาก็ถ้าอย่างนั้นก็ไม่เป็นไร นะก็ถือว่าเลี้ยง คนใช้เราด้วยแล้วกันนะเอาเลี้ยงคนใช้คนอะไรที่เขาคอยรับใช้ดูแลเราแล้วก็เราพ่อแม่ลูกก็จะได้ร่วมกันรับประทานด้วยกัน เขาก็เลยบอกว่าประโยชน์อะไรต้องไปเลี้ยงคนใช้เหล่านั้นนะต้องไปเลี้ยงบุคคลเหล่านั้นด้วยนะ ดูความขี้เหนียว นะ พอพูดอย่างนั้นเสร็จภรรยาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรงั้น เรากินเฉพาะเราพ่อแม่ลูกแล้วกันนะพี่นะ ภรรยาก็พูดเพราะเพราะนะโยม นะบ่คือหมู่เจ้าเนี่ยกูมึงหมดเนี่ย อันนี้บอกม่วนม่วนบอกงั้นเราก็กินเฉพาะ เราพ่อแม่ลูกนะพี่นะ ประโยชน์อะไรมันมา ประโยชน์อะไรเพื่อจะให้ภรรยาให้ลูกกินนะเบิ่งตีความขี้เหนียวโยม นะจะกักกินผู้เดียว ไม่เป็นไรภรรยาก็เข้าใจงั้นให้พี่กินคนเดียวก็แล้วกัน ทีนี้พอจะกินแล้วก็เลยภรรยาก็เลยจะทำนะขนมกุมมาศนี้ให้กิน นะให้บริโภคให้รับประทาน พอจะทำนี้เศรษฐีก็กลัวเขาได้ยิน นะกลัวเขาได้กลิ่นนะถ้าทำจากข้างล่างกลัวคนเขาได้กลิ่นว่ากลิ่นขนมกุมมาศมันโชยมาแล้วก็กลัวเขาอยากกินด้วย ก็เลยสั่งภรรยานี้ขึ้นไปทำข้างบนชั้นปราสาทชั้นที่7 ปราสาทชั้นที่7แล้วก็สั่งว่าเอาข้าวที่ไปทำเนี่ยก็เอาข้าวหักๆไป อย่าเอาข้าวดีได้เอาข้าวหักๆไปข้าวแตกๆไปเบิ่งตีอยากกินแต่ว่าอยากกินข้าวหักย่อม คนเป็นเศรษฐีนะ ขี้เหนียวตนีขี้เหนียวมาก นะ ทีนี้ก็เลยบอกว่าเอาข้าวหักๆไปเนยก็ไม่ต้องเอาเยอะน้ำตาลน้ำอ้อยก็ต้องไม่ต้องเอาไปเยอะเนยข้นเนยใสไม่ต้องเยอะ นะเตรียมไปแค่อย่างละนิดอย่างละหน่อยก็พอนะ ภรรยาก็ตามใจสามีนะผู้เป็นสามี ก็เลยเอาขึ้นไป นะพอขึ้นไปประกอบทีนี้พอดีเช้าวันนั้นพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า นะท่านตรวจ ส่องดูเครือข่ายญาณของท่านว่าบุคคลไหนที่พอจะบรรลุธรรมได้ ก็เลยไปเห็นโกศยะเศรษฐีเนี่ย ผู้มีความตนี นะเช้านั้นก็เลยเรียกพระโมคคัลลานะมาแต่เช้า นะเรียกพระโมคคัลลานะมาแต่เช้าให้มาเฝ้า ก็เลยเล่าให้ฟังบอกว่ามีเศรษฐีตนีขี้เหนียวอยู่คนหนึ่งอยู่ที่กรุงราชคฤห์ อยู่แคว้นมคธนะ ให้ไปปราบนะปราบความตนีนะให้ไป ทำยังไงก็ได้ให้เขามีศรัทธาในศาสนาเราจะรอฉันขนมเบื้อง นะพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยสงฆ์สาวกอีก500รูป จะรอฉันขนมเบื้องอยู่ที่วัดเชตวันมหาวิหารเช้านี้เราตถาคตเจ้าจะไม่ รับภัตตาหาร จะทาฉันขนมเบื้อง กับเศรษฐีขีที พระโมคคัลลานะได้คำสั่งก็เลยลิ้วไปเลย นะไปด้วยฤทธิ์นะโยม เศรษฐีกำลังประกอบอาหารอยู่ภรรยากำลังทำอยู่ นะไปเห็นพระคุณเจ้านะเดินจงกรมอยู่บนอากาศ นะพระโมคคัลลานะเดินจงกรมทั้งอากาศมีฤทธิ์เด้ นะเมื่อเช้าอาตมาก็พูดอยู่เรื่องพระโมคคัลลานะ ว่าท่านเป็นผู้ที่มีฤทธิ์มาก เศรษฐีชำเลืองไปเห็นโอ้ ตายแล้ว อุตส่าห์หนีขึ้นมาทำ ขนมกินอยู่ปราสาทชั้นที่7ยังมีพระตามขึ้นมาอีกนะ ต่อให้ท่านเดินจงกรมบนอากาศประทับรอยเท้าไว้ นะ เราก็จะไม่ถวาย นะท่านก็พูดไปพอพูดอย่างนั้นพระโมคคัลลานะก็เดินจงกรมบนอากาศ เดินจงกรมกลับไปกลับมานะพอเห็นพระโมคคัลลานะเดินจงกรมอย่างนั้นแล้วไม่ไปไหนสักทีก็เลยพูดบอกว่าต่อให้มายืน ลอยตัวเหาะอยู่บนขอบหน้าต่างก็จะไม่ถวายอะไร พระโมคคัลลานะก็เลยทำตามที่เศรษฐีนั้นพูดนะไปยืนลอย เหาะอยู่บนขอบหน้าต่าง พอเศรษฐีเห็นอย่างนั้นก็บอกว่าต่อให้ทำให้เป็นควันคลุ้งทั่วไปในปราสาท นะก็จะไม่ถวายอะไร นะพระโมคคัลลานะก็เลยทำให้มีควันคลุ้งในปราสาทนะ จนเศรษฐีนั้นอึดอัดจนแสบตา นะจนแสบตานะเราก็จะไม่ถวายอะไรเศรษฐีบอกว่าอย่างนั้นนะ จนเศรษฐีก็คิดในใจว่า ต่อให้ ทำให้ไฟนี้ไหม้ทั้งปราสาทนี้ก็จะไม่ถวายอะไรแต่ว่าแค่คิดนะโยมไม่กล้าพูดกลัวไฟไหม้ปราสาท <laughs> กลัวไฟไหม้ปราสาทไม่กล้าพูด นะ เอาไปมาก็เลยตัดความรำคาญ นะก็เลยบอกเมียเอา ขนมเบื้องนี้ไปถวาย พระท่านหน่อยนะจะได้ไปจะได้หนีจากที่นี่สักที นะไรจังไดก็บอกไปนะ ภรรยาแต่ก็เลยกำชับภรรยาบอกว่าเอาขนมนี้เอาไปแค่ส่วนน้อยๆนะไม่ต้องเอาไปเยอะ เอาไปน้อยๆก็พอไม่ต้องให้ไปเยอะเอาชิ้นส่วนเล็กๆทอดแป้งแผ่นบางๆอะไรเงี้ย พอดีเอาไปทอดนะแผ่นเล็กๆนะตามที่สามีบอกโกศยะเศรษฐีบอกเอาไปลงในกระทะแล้วมันใหญ่โยม มันใหญ่บ้านเต็มเลย เศรษฐีก็ด่าภรรยาบอกว่าให้เอาแป้งเล็กๆให้ตีแป้งชิ้นเล็กๆทำไมมันใหญ่ขนาดนี้นะ เอาใหม่เอาทอดใหม่นะเก็บไว้นะชิ้นใหญ่ไม่ถวายนะเก็บชิ้นใหม่ เอาขึ้นมาทอดใหม่ พอขึ้นมาทอดใหม่ก็เหมือนเดิมนะใหญ่เหมือนเดิมนะ เศรษฐีก็เลยต้องลงทุนมาทอดเอง ทอดแล้วมันก็ใหญ่เหมือนเดิม นะใหญ่เต็มกระทะเลยทีนี้ด้วยฤทธิ์ของพระโมคคัลลานะ เอาไปมานะในเมื่อมันใหญ่จะถวายไปทั้งหมดก็เสียดาย เสียดายของที่จะถวายมีความตระหนี่นะโยมไม่เคยคิดจะให้ใครเลยแม้แต่น้ำอ้อยหยดเดียวก็ไม่คิดที่จะให้ แค่น้ำผึ้งแค่หยดลงปลายหญ้าเหมือนน้ำค้างนี้ก็ไม่คิดที่จะให้ เพราะว่าคนมีความตระหนี่มีความขี้เหนียว เอาไปมาก็เลยยังไงก็ ไม่ให้ท่านไม่ทานไม่ถวายเนี่ยท่านก็คงไม่ไป ก็เลยจะให้ท่านในเมื่อมันชิ้นใหญ่ก็เลยให้ไปเอามีดมาตัดแบ่งจะเฉือนออกแบ่ง จักเสี้ยวหนึ่งน่ะนะโยมเอาแบ่งจะถวายสักนิดนึงก็พออะไรเงี้ย แต่ทีนี้ไปแบ่งไปตัดไปเฉือนไปเชือดไปเฉือนยังไงมันก็ไม่ขาดสักที ดึงคุมเฉือนคุมตัดคุมอะไรแต่มันก็ไม่ขาดสักทีจนร่างกายนั้นจนเหนื่อยจนล้า พอความเหนื่อยความอะไรมันเกิดขึ้นแล้วความหิวความอยากมันก็หายไป จนไม่คิดอยากจะอยากกินแล้วนะไม่คิดอยากจะอยากก็เอาไปให้ทีนี้ก็เลยไปให้พระคุณเจ้าโมคคัลลานะ ทั้งหมดถวาย ท่านก็เลยแสดงธรรมให้ฟัง นะแสดงธรรมให้ฟังนิดนึง ค่าสั้นๆเรียกว่าสังคหวัตถุ นะทาน นะทานแล้วก็ การให้การเอื้อเฟื้อ การแบ่งปันนะการจาคะของออกนะเพราะว่า เศรษฐีเนี่ยไม่เคยให้ทาน นะไม่เคยให้ทานกับผู้ใดเลยพระโมคคัลลานะก็เล่าถึงอานิสงส์ของการให้ทานให้ฟังการลดละการ ขจัดความตระหนี่ขี้เหนียวออกไปนะมันเป็นยังไงก็เล่าให้ฟังก็เกิด ความศรัทธา นะแล้วก็ ข้อที่สอง อย่างน้อบัดนี้เนาะ สมองเบลอ ทานะ พี่แฝด
ปิยวาจา
ปิยวาจาโอ้ต้องถามเพิ่นในสมองคือบ่ไปฮะ ปิยวาจานะ คำที่สองเขาบอกพูดถึงปิยวาจาการพูดด้วยถ้อยคำที่มันสนอหู ด้วยความที่มันไพเราะนะพูดไปแล้วมันเป็นมงคลกับชีวิตเป็นมงคลแก่ปากของตัวเอง พูดไปแล้วเกิดความรักใคร่นะเอาสั้นๆนะโยมนี่ก็คือปิยวาจา นะแล้วก็ อัตถจริยานะอัตถจริยานะตัวที่สามที่พระโมคคัลลานะพูดไป นะความ เป็นอยู่ความ ช่วยเหลือความเกื้อกูลมีมารยาทนะมีความที่ปรารถนาดีต่อกัน นะรู้จักความรักใคร่รู้จักความปองดอง ซึ่งกันและกันนะ แล้วก็มาพูดถึงตัวสุดท้ายก็คือสมานัตตา นะสมานัตตาก็คือความ เสมอต้นเสมอปลายนะมีความเสมอต้นมือความเสมอปลายไม่เย่อหยิ่งไม่จองหอง ไม่อวดดีนะ บางคนนี้บางทีพอมียศถาบรรดาศักดิ์มีตำแหน่งนะเป็นใหญ่เป็นโตมายกหัวชูไหล่อวดดี นะยกตนข่มท่านก็มีเยอะเสมอไปตอนนี้ท่านก็เลยบอกว่าให้ เป็นคนที่สม่ำเสมอมีความเสมอต้นเสมอปลายเคยเป็นยังไงก็เป็นอยู่อย่างนั้นทำอะไรก็ทำอยู่อย่างนั้น นี่ก็คือ เรียกว่าสังคหวัตถุสี่ที่พระโมคคัลลานะทรงกล่าวให้โกศยเศรษฐีฟัง มีทานทานะปิยวาจาอัตถจริยาแล้วก็สมานัตตาสี่อย่างพอได้ฟังแล้วก็เกิดศรัทธาน้อมนำขนมนี้ถวายพระโมคคัลลานะ พระโมคคัลลานะก็เลยบอกว่าพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ายังรออยู่ที่ วัดเชตวันมหาวิหารรอฉันขนมเบื้องอยู่ นะ และโกศยเศรษฐีก็เลยบอกว่าโอ้จะไปยังไง จะไปยังไงเพราะว่าจากเมืองราชคฤห์ไปวัดเชตวันมหาวิหาร ห่างกันถึง45โยชน์ นะห่างกันถึง45โยชน์โยชน์หนึ่งก็ประมาณ16กิโลโยมก็ลองคูณดู45มันกว้างยาวเท่าไหร่ มันกี่กิโลเมตรนะ พระโมคคัลลานะก็เลยบอกว่าไม่ยากเดี๋ยวเราจะให้ทำให้เศรษฐีไปด้วยฤทธิ์นะเศรษฐีสองภรรยา เดินลงไปข้างล่างพ้นปากประตูนะโยมนำขนมกุมมาศนี้ไปก้าวไปก้าวขาก้าวข้างแรก ก้าวออกไปก้าวถึงวัดพระเชตวันมหาวิหาร นะด้วยฤทธิ์นะโยมนะ45โยชน์ก้าวขาเพียงก้าวเดียวถึงวัดเชตวันมหาวิหาร ก็ได้น้อมนำถวายนะขนมกุมมาศนี้ไปถวายพระพุทธเจ้า แล้วก็สงฆ์สาวกอีก500รูป พอถวายไปยังไงถวายไปยังไงมันก็ไม่หมดสักทีนะขนมมันมีมาเรื่อยมันมีมาเรื่อยถวายไปมันก็มีมานะ มันไม่หมดสักทีพระพุทธเจ้าก็ให้เอาไป แจกจ่ายกับคนยากคนจนคนอะไรก็ไปแจกจ่าย มันก็ไม่หมดสักทีพระพุทธเจ้าก็เลยให้ไป เอาไปวางไว้ตรงหน้าประตูนะว่าเชตวันมหาวิหาร แล้วก็เศรษฐีก็เข้าไปฟังธรรม ไปกราบพระพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้าก็เลยแสดงธรรมให้ฟัง นะพอแสดงธรรมให้ฟังก็เลยได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน นะเป็นอริยบุคคลเบื้องต้นนะในพระพุทธศาสนาแล้วก็ นับถือพุทธศาสนาทำบุญให้ทานจากนั้นเป็นต้นมานี่ก็คือเรื่องของเศรษฐีนะขี้เหนียวหรือว่าเศรษฐีผู้มีความตระหนี่ โกศยเศรษฐีแต่สุดท้ายก็ได้บรรลุธรรมทั้งสองคนทั้งสามีทั้งภรรยา นะตัวนี้ที่ จากคนที่ไม่เคยคิดที่จะให้นะ ไม่เคยคิดที่จะให้ไม่เคยคิดที่จะเอื้อเฟื้อแต่ก็ มีความเอื้อเฟื้อกับคนอื่นนะเราท่านทั้งหลายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ออกตนญาติโยม นะที่ได้ร่วมเดินทางร่วมกันมานี่ก็เหมือนกัน นะคนไหนที่ยังคิดว่าตัวเองยังมีความตระหนี่มีความขี้เหนียวยังไม่รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันกับคนอื่น ยังเห็นคนอื่นเป็นคนอื่นคนไกล ไม่เห็นกันเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องไม่เห็นเป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย นะก็เปลี่ยนความคิดใหม่เปลี่ยนทัศนคติใหม่ นะแล้วก็หัดเป็นผู้ให้ผู้ให้นี้จะมีความสุข เพราะว่าผู้ให้มือผู้ให้นี้จะสูงกว่าผู้รับนะ มือผู้ให้นี้จะสูงกว่าผู้รับเราให้ไปแล้วเรามีความสุขนึกถึงเมื่อไหร่เราก็มีความสุข นึกถึงเมื่อไหร่จิตใจเราก็เกิดความสุขเกิดความปลาบปลื้มเกิดความปีติเกิดความเบิกบานแช่มชื้นในจิตในใจนี่คือคนที่ให้นะความปรารถนาดี หมอเชื่อเพราะฉะนั้นเราอยู่ด้วยกันหลายๆวันจนกว่าจะจบนะสิ้นนะถึงจุดหมายปลายทางจบโครงการ ใครที่ยังมีความ ตนีขี้เหนียวอยู่ ยังมีอะไรยังไม่รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแบ่งปันก็ให้รู้จักเพื่อเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันกับคนอื่นบ้าง นะจริงๆเอาตามที่เราพอทำได้แหละไม่ต้องไม่ฝืดไม่เคืองแล้วก็ไม่เบียดเบียนตัวเอง แล้วก็ไม่เบียดเบียนคนอื่น ไม่ใช่ว่าไม่มีแล้วก็อยากจะไปขวนขวายให้มันมี เขาทำบุญไม่มีจะทำก็อยากจะไปทำก็ไปหยิบไปยืมอย่างนั้นก็ใช้ไม่ได้ คือไม่เบียดเบียนตัวเองแล้วก็ไม่เบียดเบียนคนอื่นทำเท่าเราที่เราทำได้ ทำที่เราทำได้นะน้อยมากก็ไม่เป็นไร ถ้าทำไม่ได้ไม่มีก็ร่วมอนุโมทนาบุญก็ชื่อว่าเป็นบุญ นะหรือว่าไม่ปิดไม่กั้นไม่ขวางคนอื่นนะเป็นผู้ที่นิ่งอยู่นะหรือว่าอนุโมทนาบุญ นี่ก็ฝากไว้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เด้อญาติโยม นะใช้เวลาพอสมควรนะประมาณ20นาทีน่าจะได้ นะก็ถือว่าเล่าไปให้มัน หิวหิวบ้างจะได้ฉันข้าวจะได้ฉันข้าวได้พอดีพอดี หิวบ้างจะได้ดูอารมณ์ของความหิวบ้าง ดูอารมณ์ของพระด้วย ดูอารมณ์ของโยมด้วย <laughs> นั่นเศร้าแท้นะว่าดนนะหิวเข่านะจิตมันเป็นปฏิฆะนะก็ต้องกำหนดนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้รู้ทันแต่ที่จริงผมก็ไม่ได้มีเจตนาอะไรหรอกไม่ได้อยากจะแกล้งไม่ได้อยากอะไรหรอกก็คือ อยากให้ความรู้อยากให้ธรรมะอยากให้ความเข้าใจ นะแล้วก็ถือโอกาสพบปะพูดคุยกันในแต่ละวันแต่ละวัน นะไม่ได้มีเจตนาอะไรนะก็คงจะสมควรเนาะแก่เวลาก็ ขออนุโมทนากับพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็ญาติโยมทั้งสองฝ่าย นะก็ไม่มีอะไรท้ายสุดท้ายนี้ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายจง มีแต่ความสุขความเจริญ ถึงเป้าหมายโดยสวัสดิภาพโดยทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ หันธรรมยังสามัญญาอนุโมทนาคาทายโยพนามาเส วาบริวาหาปุราปาบริปุเรนติสาคารัง เยวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปัจจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทิคายุโกภวะอภิวาทนาเส ริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพ สัพพพุทธา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรา ตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพรังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตปฏิสังขายโยนิโสปินดาปาตังปฏิเสวามิเนวะทวายนะมัทายนะมันดนายนะวิโปสนายะ ยาวาเทวาอิมาสกายาสติติยายาปนายะ วิหิงสุปปรติยาพรหมจริยานุขหายะ เยเตปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนะอุปาเดสามิ ยาตมราชเมภเวสติอนวัชตาจะภาสุวิหาโรจาติ